เศรษฐีป้ายแดงมาแล้ว เฮยกบ้าน น้องจินตลาหลานสุดรักให้โชค ถูกรางวัลที่ 1 รับทรัพย์เนาะๆ 30 ล้าน เมื่อวันที่ 16 ธันวาคม ผู้สื่อข่าวได้รายงานว่า ผู้ใช้เฟซบุ๊กที่ชื่อว่า Patchareeyawan Risa ได้เผยแพร่เรื่องราวดีๆ หลังผลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2561 ออกเป็นที่เรียบร้อย โดยรางวัลที่ 1 หมายเลขที่ออก 356564 ปรากฏว่าตนได้ถูกหวย จึงได้ระบุข้อความว่า ถูกรางวัลที่ 1 ดีใจกับเศรษฐีใหม่หลานสาวสุดที่รัก น้องจินตลา อายุน้อย 30 ล้านบาท เก่งเฮงรวยรวยรวย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว .com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ